ยุ้งข้าวกลายเป็นสีทอง ต้นมะพร้าวเรือนแสงอร่าม นี่คือปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้น ณ บริเวณบ้านหลังหนึ่ง ในตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองงัวซ้อ จังหวัดอุดรธานี ที่สร้างความแตกตื่นตกใจไปทั่วประเทศ ทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าว ต่างทยอยกันมาพิสูจน์ด้วยสายตาตัวเอง และต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีใครเคยพบเห็นปรากฏการณ์ลึกลับเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ยุ้งข้าวและต้นมะพร้าวที่ว่ากันว่ากลายเป็นสีทอง เกิดจากการนำสีมาทาหรือไม่ จากการสืบหาข้อมูลทั้งจากเจ้าของบ้านและเพื่อนบ้านใกล้เคียง ทุกคนต่างยืนยันว่าไม่มีใครเอาสีมาทายุ้งข้าวและต้นมะพร้าวให้มีลักษณะในที่เห็นนี้แน่นอน คำถามที่ต้องค้นหาคำตอบกันต่อไปก็คือ สิ่งใดที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ลึกลับดังกล่าวในบ้านหลังนี้ ต้นมะพร้าวและยุ้งข้าวสีทอง เมื่อไม่มีคนทำ เมื่อไม่มีใครมาทาสี เกือบทุกคนที่อยู่ที่นี่จึงมีความคิดเห็นคล้อยตามกันว่า น่าจะเกิดจากการกระทำของพญานาค และหลังจากการทำพิธีอัญเชิญพญานาคเข้าสู่วัดศรีสุมังคลาราม ปรากฏการณ์ลึกลับก็ได้เกิดขึ้นภายในบ่อน้ำเก่าแก่ภายในวัด น้ำภายในบ่อน้ำเก่าแก่ของวัดเปลี่ยนสีไปอย่างที่เห็น จนหลายคนบอกว่ากลายเป็นสีทอง นั้นสอดคล้องกับความฝัน ตรงกันกับการตั้งจิตอธิษฐานของหลวงพ่อ ส่งผลให้ผู้เชื่อถือศรัทธามั่นใจว่า ปรากฏการณ์ลึกลับยุ้งข้าวต้นมะพร้าว และน้ำในบ่อกลายเป็นสีทอง คือการกระทำของพญานาคนั่นเอง เมื่อชาวบ้านมั่นใจว่าเป็นการกระทำของพญานาค วัตถุประสงค์ของพญานาคที่ก่อปรากฏการณ์ลึกลับกับยุ้งข้าว ต้นมะพร้าว และบ่อน้ำภายในวัดนี้ ก็เพื่อต้องการที่จะมาช่วยงานการละสังขารของพระครูสิริวัฒนคุณ อดีตเจ้าอาวาสของวัดศรีสุมังคลาราม ซึ่งมรณภาพไปเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา พระครูสิริวัฒนคุณ นอกจากจะเป็นพระนักปฏิบัติธรรมที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาแล้ว เกือบทุกคนยังเชื่อว่า อดีตชาติของหลวงพ่อนั้นผูกพันกับพญานาคศรีสุโธ เพราะมีเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ลึกลับ ที่เคยเกิดขึ้นกับหลวงพ่อมากมาย หลวงพ่อสิริวัฒนคุณเคยบอกลูกศิษย์ลูกหาว่าในอดีตชาตินั้นตนเคยเป็นลูกชายของปู่ศรีสุโธก่อนที่หลวงพ่อจะมาบวชเป็นพระ สมัยตอนเป็นโยมหลวงพ่อเคยไปที่คำชะโนดแล้วหลวงพ่อก็มือล้วงลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าปู่พญานาคศักดิ์สิทธิ์จริง ขอให้ลูกได้ไปญี่ปุ่น ถ้าได้ไปญี่ปุ่นจะกลับมาบวชให้ พอหลังจากนั้น 27 วัน ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง หลวงพ่อได้ไปศึกษาและเรียนต่อที่ญี่ปุ่นพอหลวงพ่อได้ไปญี่ปุ่นแล้วท่านก็ไม่ทำตามสัญญา ท่านอยู่ญี่ปุ่นถึง 27 ปี ปู่พญานาคท่านเลยไปทวงสัญญา ทำให้ร่างกายของท่านเปื่อย จนในที่สุดท่านจึงได้กลับมาบวชเป็นพระเท่าทุกวันนี้ ไม่เพียงมานำหลวงพ่อกลับคืนสู่วงญาติพญานาคเท่านั้น นาคราชทั้ง 79 องค์ ก็ยังสร้างร่องรอยปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นและยังคงนำพาผู้คนเชื่อถือศรัทธาจากทั่วสารทิศ เดินทางมาที่วัดอย่างไม่ขาดสาย พญานาคหนองแสงเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ลึกลับที่ท้าทายวิจารณญาณความคิดสติและปัญญา ไม่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้นเพราะพญานาคจริงหรือไม่ พญานาคมีตัวตนที่แท้จริงเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรศรัทธาและเลื่อมใสสูงสุดคือพระธรรมคำสอนแห่งพระพุทธองค์ เพราะหากพญานาคมีจริง พญานาคที่ว่ากันว่าทรงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ก็ยังต้องกราบกรานมอบหัวใจศรัทธาต่อพระพุทธศาสนานั่นเอง และเรื่องราวพญานาคหนองแสง ก็ยังเป็นข่าว สร้างความฮือฮาไปทั่วประเทศ ว่ากันว่าตื่นกันทั้งบาง พญานาค 79 องค์แห่ช่วยงานศพหลวงปู่วัดศรีสุมังคลาราม มากที่สุดในประวัติการพญานาค 79 องค์แห่ช่วยงานศพพระครูสิริวัฒนคุณแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทำยุ้งข้าวเปลี่ยนสีต้นมะพร้าวไฟไหม้และผิวน้ำสระน้ำในวัดเปลี่ยนสีขณะที่บรรดาเซียนหวยแห่ขอหวยกันแน่นขนาด ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุดรธานีได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่วัดศรีสุมังคลารามบ้านหนองแสงหมู่ 11 ตำบลหนองอ้ออำเภอหนองงัวซ้อจังหวัดอุดรธานี ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดซึ่งชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าเป็นพญานาคมาแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลายจุด จึงเดินทางออกไปพิสูจน์ โดยที่วัดดังกล่าวได้พบกับชาวบ้านต่างถิ่นจำนวนมากกำลังต่างพากันนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้เพื่อขอขมาและขอพร จุดแรกที่ยุ้งข้าวบ้านเลขที่ 50 หมู่ 11 บ้านหนองแสง ตำบลหนองอ้อ อำเภอหนองงัวซ้อ จังหวัดอุดรธานี พบว่าที่ยุ้งฉานข้าวเป็นสีทองอลาม ซึ่งเจ้าของบ้านยืนยันว่าแต่ก่อนยุ้งฉานไม่ใช่สีนี้ และคนในครอบครัวไม่ได้ทาสี จุดที่ 2 ที่สวนมะพร้าวนางมุทาจันตนี เช่นกัน ผู้สื่อข่าวต้องแปลกใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อต้องพบกับต้นมะพร้าวที่กลายเป็นสีเหลือง และที่พิเศษสุดพบว่าที่ต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง มีรอยกรงเล็บของสัตว์ใหญ่จากโคนต้น จนถึงปลายยอดของต้น และจุดสุดท้ายที่สระน้ำของวัด พบว่าผิวน้ำของสระมีคราบสีทองแดงเต็มผิวน้ำ เต็มทั่วเกือบทั่วสระ จนนางมุทาจันตนีอายุ 51 ปี เจ้าของบ้านหลังดังกล่าวเปิดเผยว่า ก่อนจะเกิดเรื่องราวประหลาดแบบนี้ อาทิตย์ก่อนหน้านี้ได้มีร่างทรงเดินทางมาหาครอบครัวตนเองที่บ้าน โดยไม่ได้นัดหมายแล้วบอกว่า จะมีทหารพญานาค ซึ่งเป็นทหารของพญาศรีสุโธนาคราชจำนวน 79 องค์มาให้โชคและช่วยเหลือชาวบ้าน ที่สำคัญจะมารอสลายร่างของหลวงปู่ พร้อมช่วยงานละสังขารของพระครูสิริวัฒนคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีสุมังคลาราม ซึ่งได้มรณภาพไปเมื่อวันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา และมีกำหนดการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงในวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2559 นี้ วันต่อมาตนก็พบว่ายุ้งข้าวหลังบ้านเปลี่ยนสีจากสีไม้เก่าเป็นสีเหลืองทองทั้งหลัง จากนั้นได้อธิษฐานว่า หากมีพญานาคมีจริง ขอให้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ตนเห็นสักครั้ง และแล้วต้นมะพร้าวซึ่งอยู่ถัดจากยุ้งข้าว ก็เกิดไฟลุกไหม้ที่ยอดปลายต้น และพบรอยที่ข้างกำแพงรั้วที่แปลกคือมีรอยกรงเล็บจากโคนต้นจนถึงปลายยอด และผิวน้ำสระน้ำของวัด ก็เปลี่ยนสีมีครามสีทองแดง สร้างความประหลาดใจให้ตนและชาวบ้านในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก พอข่าวสะพัดออกไปก็มีชาวบ้านใกล้เคียงมาดูมากขึ้น และตั้งโต๊ะบูชาขอโชคลาภตามความเชื่อ โดยรายได้จากการบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่ได้มาจะช่วยงานศพของหลวงปู่ทั้งหมด ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า ทั้งนี้ชาวบ้านมีความเชื่อเรื่องพญานาค และเซียนหวยที่มาขอเลขต่างฮือฮาเป็นอย่างมาก โดยมีการบอกต่อกันในกลุ่มว่าได้เลขเด็ดมานั่นคือ 794 และ 50 นั่นเอง และนี่เป็นเรื่องราวที่องค์พญานาคทั้ง 79 องค์ มานำลูกชายที่เชื่อกันว่าเป็นลูกชายของปู่ศรีสุโธกับวังคำชะโนดกันนะครับ ไม่ว่าเรื่องราวลึกลับนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก ว่ากันว่าถ้านาคราชท่านขึ้นมาจากผิวน้ำ จะเกิดปรากฏการณ์ ธรรมชาติผิดไปจากปกติ ก็คืออาจจะมีลมพัดอย่างแรง หรือธรรมชาติอย่างเช่นน้ำเปลี่ยนสี หรือทุกอย่างเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ บางทีก็จะเกิดลมฝนฟ้าตกอย่างโหมกระหน่ำ แต่ไม่ว่าสิ่งใดก็ตาม เรื่องราวนี้ก็ยังสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้าน และคนที่เชื่อถือศรัทธาเป็นอย่างมาก และกับผมก็ขอให้ทุกคน ที่มาร่วมรับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญ และขอให้กายและจิตของท่านจงเย็นชุ่มฉ่ำตลอดทั้งปีนี้เถิด และท่านใดที่มีจิตศรัทธาต่อนาคราช ก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยืนนานไปตลอดชั่วกาลนานเถิดนะครับ วันนี้รายการพญานาค ก็นำเรื่องราวที่สุดมหัศจรรย์เกี่ยวกับนาคราชมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย และกับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคน ที่ช่วยกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมเพื่อจะนำเสนอเรื่องราวปาฏิหาริย์นาคราชในคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้รายการพญานาคก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมากๆนะครับ และวันนี้กระผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม